คือพี่เนี่ยเป็นคนที่ตลอดชีวิตพี่สนุกกับการสร้างบ้านแต่งบ้านทำสวน ก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆเอาจริง ๆ พี่ใช้เวลาเป็นปีนะในการคิดว่าจะขาย เราก็เลยรู้สึกว่า อย่าเก็บเป็นภาระเลย หรือยังไงดีหรือเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาจริง ๆแล้ว ตอนนี้ครับพี่ไปสร้างบ้านที่เขาใหญ่ ทีนี้ก็รู้สึกว่าไม่มีเวลาดูแล ทีนี้บ้านตรงนั้นนะครับ มันจะมีบ้านอีกหลังนึงที่เป็นออฟฟิศของพี่ พี่ก็รู้สึกว่าโอเค ลดภาระนิดนึงก็เลยประกาศขายนะครับ ฝากด้วยใครที่สนใจบ้านที่เป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายละครนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะต้องนึกหน่อยว่ามันเรื่องอะไรบ้าง เช่น I wanna be ซุปตาตอนนั้นบ้านหลังนี้ดังมากนะ
เยอะมาก
เพราะว่าคนตามดีเจพุฒมาจากเมืองจีน
อ่าฮะ
มาถ่ายรูปบ้านเฉยๆก็เอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็ฝากแล้วกันครับ ใครที่สนใจก็ลองโทรลองคุยกันดูครับ
สำหรับเรารู้สึกเสียดายไหมว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของบริษัทเรา
เสียดายแต่จริง ๆ มันก็ยังอยู่ใกล้บ้านเราอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พี่เนี่ยเป็นคนที่ตลอดชีวิตพี่สนุกกับการสร้างบ้านแต่งบ้านทำสวน ก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะครับ มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่เป็นไรเราอยู่ในวัยที่เราปล่อยวางแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อยๆต้องค่อย ๆ เบาภาระเรามากกว่า แล้วพี่ก็จะได้มีเวลาไป ลุยบ้านที่เขาใหญ่ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ทำบ้านที่เขาใหญ่พร้อมๆกับคอนเทนต์ของพี่ ควบคู่กันไปด้วย ก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดสามารถปล่อยชิ้นนี้ออกไปได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งคอยดูแลมากมายครับ แต่จริงๆเนี่ยประกาศไปตอนนี้ก็ยังมีลูกค้ามาเช่าถ่ายอยู่นะ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องลองดูว่าไทม์ไลน์ตรงไหนที่มันลงตัวและเหมาะสม
อืมระยะเวลาของบ้านหลังนี้ที่อยู่กับเรามานาน
10 กว่าปี เอ๊ะน้ำท่วมตอนนู้นนะมันกี่ปีแล้ว
ปี 54ใช่ไหมฮะ
บวกลบคูณหารเลย
สี่
10 กว่าปี เพราะว่าจำได้ว่าตอนสร้างเนี่ยฮะช่วงนั้นน่ะกำลังสร้างยังไม่เสร็จเนี่ยน้ำท่วมพอดี
สิบกว่า
เราก็เลยยกให้บ้านเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นมาครับ ก็โอเคมันเป็นสไตล์บ้านที่เป็นสไตล์ดุ๊ก ภาณุเดชนะครับ บ้านจะมีความ ประหลาดประหลาดนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ถ้าเกิดใครซื้อไปก็ไปปรับเนี่ยผมเชื่อว่าฟังก์ชันมันโอเค เพราะ space มันเยอะ ตอนนี้อาจจะมีห้องนอนใหญ่ห้อง ห้องนอนข้างล่างหนึ่งห้อง ห้องใต้หลังคาหนึ่งห้อง แล้วก็มีครัวสองเพราะทำเป็นสตูดิโอก็อาจจะยุบครัวหนึ่งอันมาเป็นห้องนอนได้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนตามฟังก์ชันบ้าง แต่ว่าเชื่อว่าตัวบ้านแล้วก็ space เนี่ยคนที่ชอบสไตล์เนี้ยต้องชอบ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ เวลาที่ตอนที่เวลาคนมาถ่ายที่บ้านเนี่ย ก็จะมีคนมาถ่ายมุมต่างๆ เหมือนมาเที่ยวคาเฟ่อะมาบ้านพี่อะ feel นั้นเอาจริง ๆ พี่ใช้เวลา เป็นปีนะในการคิดว่า ว่าจะขาย เพราะว่าพี่ไปทำบ้านที่เขาใหญ่ประมาณปีหนึ่งอะ ช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่รู้สึกว่าโอ๊ยเดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งไป แล้วก็วิ่งกลับมา กลับมาก็มาทำงานปุ๊บแทบไม่มีเวลาเดินไปบ้านหลังนี้เลยอะแล้วก็โอเคก็คอยดูแลในช่วงที่มีคนมาเช่ามาอะไรมาสำหรับถ่ายละครนะฮะแต่ว่าเราก็เลยรู้สึกว่า อย่าเก็บเป็นภาระเลย หรือยังไงดีหรือเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยชั่งใจอยู่เป็นปีอยู่เหมือนกันฮะแต่ก็คิดว่าถ้าคนที่รักบ้าน เพราะผมอยากไม่อยากบอกว่าขายบ้านนะอยากส่งต่อให้กับคนที่รักบ้าน ชอบบ้านสไตล์นี้แล้วก็คุยได้ด้วยนะ หมายความว่าถ้าซื้อบ้าน แล้วอยากให้เราช่วยออกไอเดียในการ renovate หรืออะไรเงี้ยก็ปรึกษากันได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นทางเราอยู่